สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจิ๊บอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ29 ปีค่ะ
ค่ะ
29 วันนี้มีอะไรคะ
29
หนูกับแฟนนะคะ
ค่ะ
หนูคบกับแฟนมาทั้งหมดอ่ะ15
ครับ
ปีค่ะแล้วก็เราก็แต่งงานกันมา4 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
แฟน 15 ปีครับ
แต่ว่า ตลอดเวลาค่ะเขาอ่ะดีทุกอย่างเลยค่ะดูแลหนูดีมากแบบ คนที่แบบ take care คนนึงเลยค่ะแต่ว่าเสียอยู่อย่างเดียวค่ะตลอดเวลาที่คบกันมาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้มาก ด้วยความที่ว่าเขาแบบ friendly มากแล้วเขาก็ชอบที่จะคุยกับคนไปเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อื
เขาก็จะมี
ม
เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงมาตลอดนะคะต้องบอกว่าเป็นเรื่องของมือที่สามอะค่ะมาตลอด
อื
อ่า
แล้ว
ม
ตลอดเวลาที่คบกันมาค่ะหนูจับมาได้ทั้งหมด15 ครั้งแล้วค่ะ
โอ้โฮ
ก็คือเฉลี่ยตกปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ค่ะมันก็จะมีที่
เฉลี่ยนะ
เฉลี่ย
ถี่ๆบ้างใช่
โอเค
มีที่บ้าง
มันก็
อ่าอืมค่ะ
ผมชอบคำโปรยอะครับว่าแบบโอ้คนนี้ดีทุกอย่างเลยอะครับผมเลยมัน
ค่ะก็
อืม
คิดภาพไปอีกทางแล้ว พอบอกเสียอย่างเดียวเนี่ยไอ้
<laughs>
ค่ะ
หลังจากนั้นมาเป็นพรวนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะไอ้ที่เสียอย่างเดียวเนี่ยฟาดข้อดีทั้งหมด ในโลกนี้ได้เลยอะ
ใช่ใช่ฮะ
รวบแบบรวบอย่างนี้เลยรวบแล้วก็ลงโต๊ะได้
รวบเลยอะเออ
แล้ว
เลย
15เคสนะฮะเสียอย่างเดียว15เคส
ค่ะ
อืมอ่ะต่อครับ
ค่ะเขาตลอดเวลาค่ะที่ผ่านมาเขาก็ขออภัยหนูมาตลอดหนูก็
อ่าฮะ
ให้อภัยตลอดค่ะ
ครับ
แต่ว่าการที่หนูให้อภัยแบบเนี้ยค่ะมันทำให้หนูอ่ะเหมือนกลายเป็นคนขี้ระแวงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็กลายเป็นว่าโมโหทุกอย่างที่แบบ เขาทำอะไรที่ผิดจากที่เคยบอกไว้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นว่าเขาจะไปทำงานแล้วจะกลับมาเท่านี้นะกลับมา6
อ่า
โมงอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
อืม
แล้วเลยเวลาไปหน่อยเดียวเนี่ยหนูก็จะปีดแล้วอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะวีนแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
หน่อยนี่หน่อยแค่ไหนหน่อยแค่ไหนครับขออนุญาตถาม
แล้วมันก็กลายเป็นว่าหนู ก็แบบว่า อย่างเช่นแบบครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยค่ะก็คือหนูก็จะแบบอาละวาดแล้วว่าแบบทำไมถึงกลับมาไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ หนูกลายเป็นว่าหนูอะระแวงมากถึงขั้นที่ว่าหนูอะจับ GPS ใส่ GPS ไปในทั้งมือถือของเขาอะค่ะ
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็แบบคอยควบคุมทุกอย่าง
อืม
ของ
ค่ะ
อืมอืมอืม
เขาอะตลอดเวลา
ครับ
คือแบบต้องโทรรายงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วกลายเป็นว่ามันก็อยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆจน ครั้งที่16ที่หนูเพิ่งจับได้เมื่อ1 เดือนก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะ
เขาบอกหนูว่าเพราะว่าหนูอะไปเจ้าที่เจ้าการเขาไปแบบฟิกนู่นนี่นั่นเขามากจนเกินไปอะค่ะทำให้เขาอะพูดกับหนูไม่ได้แล้วเขาก็ต้องไปหาพื้นที่สบายใจที่อื่นเขาแบบหมดใจกับหนูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันกลายเป็นว่าเหมือนเขาอะโทษหนูว่าเป็นเพราะว่าหนูอะเป็นอย่างเงี้ย
โทษหนูล่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีครั้งที่ 16
เขาถึงได้ต้องแบบไปคุยใช่ค่ะ
อืม
อ่า
เขาถึงได้ต้องไปคุยกับคนอื่นแล้ว ทีนี้กลายเป็นว่าจากที่ผ่านมาหนูรู้สึกว่าอ้าวนี่กลายเป็นว่าหนูอ่ะเป็นคนผิดใช่ไหม
อ่าแล้วเราคิดว่าเราผิดจริงไหมจิ๊บ
ตอนนี้หนูก็เลยรู้สึกผิดมาก
รู้สึกผิดเลยเหรอ
ใช่ มันกลายเป็นว่าหนูรู้สึกผิดมากเลยที่หนูอ่ะเอาแต่ใจแล้วก็ระแวงมากขนาดนี้ค่ะถึงขนาด
โอ้ อืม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 
ค่ะ
ที่ว่าล่าสุดเนี่ยหนูบอกเขาว่า ให้เขาอ่ะคุยก็ได้แต่ว่าหนูแค่อยากรักษาครอบครัวเราเอาไว้อะค่ะแต่ว่าเขาอ่ะตอนนี้เขาเย็นชาแล้วก็แบบไม่สนใจหนูอีกแล้วอะค่ะ
มีลูกยัง
ยังไม่มีค่ะ
อืมค่ะ
คุณจิ๊บแต่งจดทะเบียนปะคะ
จดทะเบียนสมรสค่ะ
โอ้
อืมค่ะ
ตอนนี้หนูก็เลย
ตอนนี้ก็คือเป็น อยู่ในสถานการณ์ที่เขาไม่สนใจเราละ
ค่ะ
เย็นชา
เย็นชาแล้วเขาไปอยู่กับอยู่ชู้ยังไปอยู่กับชู้ยัง
ใช่ค่ะแล้วเขา ยังไม่ได้อยู่ค่ะเขายังอยู่กับเราค่ะแล้วก็ยังดูแลเราเหมือนเดิมเช่นว่าพาไปกินข้าวหรือว่า
อ่าฮะ ครับ
ทำปกติอะค่ะแต่ว่าสิ่งที่ไม่ปกติคือเขาอะไม่ค่อยคุยกับเราแล้วก็เย็นชากับเราไม่แบบว่าไม่เล่นกันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้คือแบบเขาตึงไปเลยอะค่ะ
ตึงตึง ตึงเลย
เอาก็พาไปกินข้าวแต่ก็ไปนั่งเงียบๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่
คุยน้อยๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วเขาก็ยังคุยกับมือที่สามอยู่ตอน
อ่า
ต่อหน้าเรา
นี้อะค่ะ
ฮะ
เขา
เหรอฮะ
อืมใช่ค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เชิงว่าต่อหน้ามากนะคะอย่างเช่นว่า
เช่น
ไม่ต่อหน้ามากก็คือให้เราพอ
เขา
ก็คือ
รู้สึกได้ว่าคุยกับคนอื่นอยู่เงี้ยเหรอคะ
<laughs>
ยังไง
ก็อย่างเช่นว่าพอจะไปคุยกันนะคะเขาก็จะลุกออกไปข้างนอกเราก็รู้แล้วว่าเขาไปคุย
รู้เลยว่าใช่ อ่
อาๆๆค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
าโอ้โห
เออตอนนี้ก็เลยแบบรู้สึกผิดมากหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นคนผิดจริงๆใช่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืมๆ
ต้น
อันนี้
อืม
จะถามว่า
แฟนคนแรกคุณจิ๊บใช่ไหมคะเพราะว่าคบกันมาตั้งแต่14
ใช่ค่ะ
โอ
โอเค
ใช่ค่ะเป็นคนแรกแล้วก็เป็นคนเดียวตลอด
้ โอ้
ค่ะ
โห
ของฝั่งคุณจิ๊บนะเป็นคนแรกและเป็นคนเดียวตลอด
อืม
ใช่ของเขาด้วยค่ะของ
ค่ะ
ของเขา 16 17 แล้วฮะ
เขาก็หนูเป็นคนแรกเหมือนกัน
ไม่
ใช่ใช่ใช่
ของหนูว่าเป็นคน
ใช่
ใช่
แรกแต่ว่าไม่ใช่คนเดียว
แต่ไม่น่าจะคนสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่
เท่าที่ดูทรงแล้วเนาะค่ะ
อืม โอเคแล้ววันนี้สิ่งที่จิ๊บจะถามก็คือผิดหรือไม่ถูกไหม
ค่ะ
จิ๊บผิดจริงเหรอ
ใช่ค่ะหนูผิด หนูผิดใช่ไหมเพราะว่าหนูเป็นแบบนี้แล้วหนูแค่อยากรักษาครอบครัวไว้ถ้าหนูขอโทษเขาอะหนูควรที่จะขอโทษเขาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
โถ
โอ
ค่ะ
้
อันนี้พี่ขอถามแทรกนิดนึงนะ
อ่าครับเชิญครับ
สมมุติถ้าพี่บอกว่าหนูผิดแล้วหนูทำอะไรต่อคะ
ค่ะ
อ่า
หนูก็
จะขอโทษเขา
จะทำอะไร
อยากจะขอโทษเขา
จ้ะ
หนู
ให้มาเหรอ
หนูอยากขอโทษเขาค่ะ
ให้พวกพี่คิดว่าจะแบบขอโทษยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยไหม
อืม หนูอยากรู้ว่ามันผิดมากไหม
ผิดไหมก่อน อ่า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 
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ถามใครก่อนคะคุณจิ๊บ
อ่าหนูถามพี่อ้อยก่อนก็ได้ค่ะ
พี่ให้ครับพี่ขอกระทุ้งสัก
<laughs>
เชิญยอดเลยค่ะ
ค่ะนะคะคือจี๊บ15 ปีที่ผ่านมาหนูบอกเขาดูแลหนูดีโดยตลอดอะพี่ว่าทุกคนได้ยินคำนี้เนาะ
อืม
แต่พอหนูบอกว่าเขานอกใจ15 ครั้ง16 ครั้งแล้วเนี่ยอย่างที่บอกค่ะข้อดีทั้งหลายเขาถูกเปลี่ยนไปหมดเลย แล้วการที่หนูกลายมาเป็นคนระแวงก็ไม่ได้แปลว่าว่างๆแล้วหนูระแวงแต่บังเอิญว่าหนูถูกทำลายความไว้วางใจมาก่อนไงมันถึงเกิดความระแวง ถูกไหมคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดเขาไม่ทำตัวน่าให้คิดมากเราจะคิดมากได้ยังไงและอันหนึ่งพี่ไม่มั่นใจจริงๆว่าเราให้อภัยเขาตั้งแต่เขายังไม่รู้สึกผิดหรือเปล่าเพราะหนูดูให้อภัยเขาบ่อยมากจนเขารู้สึกเลยว่ามันเป็นทรงแบบเวียนว่ายตายเกิดประมาณว่าเมื่อไหร่ก็ตามจับได้ว่านอกใจอ๋อขอโทษขอโทษแล้วเราจะไม่ทำอีกนะให้โอกาสให้โอกาสแล้วก็กลับมานอกใจซ้ำๆๆๆๆเขานอกใจหนูมา15ครั้งแล้วพี่ถามหน่อยว่าแล้วเขาจำเป็นจะต้อง ซื่อสัตย์ต่อน้องครั้งที่16 17 18หรอ เพราะไม่รู้สิพี่วัดโจทย์กันง่ายๆตามภาษาคนเจนพี่นะคนเรารักเขาเราก็ไม่อยากทำให้เขาเสียใจอะใช่ปะคะ15ปีที่ผ่านมาหนูเคยนอกใจเขาไหม
อืม ค่ะ ไม่เคยค่ะ
ถูกต้องค่ะเพราะรักเขาเราไม่เห็นมีใครไงเขารักเราน้อยไปถึงนอกใจบ่อยขนาดนี้ เพราะฉะนั้นต่อให้น้องบอกว่าเราควรจะต้องมารักษาครอบครัวพี่กำลังรู้สึกว่าตั้งแต่เขามีคนอื่นคนแรกเราเสียคนในครอบครัวไปแล้วนะในความรู้สึกพี่อ้อยนะ
ค่ะ
ใช่ป่ะ
ค่ะ
คนเราเวลารักกันความซื่อสัตย์ให้กันยากตรงไหนคะน้อง ใช่ป่ะแต่เนี่ยหนูจับได้ทุกครั้งเลยแล้วพี่ก็รู้สึกว่าแล้วหนูอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้แล้วหนูมีความสุขหรอ อยู่ในบ้านเป็นแฟนเราก้าวเท้าออกจากบ้านเราโอ้โหเป็นแฟนคนอื่นเต็มไปหมดเลยต่อให้น้องจะติด GPS ขนาดไหนก็ตามทีติดแล้วไงอะคะพอหนูจับได้ว่าเขามีคนอื่นก็ให้อภัย จับได้ว่าเขามีคนอื่น
ค่ะ
ก็ให้อภัย แล้วจะจับทำไม อันนี้พี่ถามก่อน ถูกปะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ท่านหนูถามว่าหนูผิดไหมพี่แค่งงเฉยๆว่าแล้วทำไมหนูถึงรู้สึกว่าหนูต้องผิด คือเข้าใจนะว่าเราสามารถหันมามองตัวเองได้ว่าเอ๊ะฉันทำอะไรให้เขาไม่โอเคหรือเปล่าทำไมเขาถึงต้องมีความสุขนอกบ้านโดยตลอดเวลา ใช่ป่ะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่หนูรู้สึกว่าหนูต้องผิดแล้วหนูไปขอโทษเขาพี่จะถามว่าขอโทษในฐานะอะไร
ค่ะ
ขอโทษเธอนะที่ทำให้เธอต้องนอกใจขนาดนี้ใช่หรือ ใช่ป่ะคะลอง
ค่ะ
ค่อยๆคิดดูนะแต่อันหนึ่งพี่ยังอยากให้เรารักตัวเองเยอะๆบางทีเราก็ให้อภัยหรือให้ความอดทนกับคนที่ไม่ควรค่าเท่าไหร่
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คือพี่พูดตรงๆนะการรักษาครอบครัวต้องช่วยกันรักษาทั้งสองฝ่ายค่ะพยายามแต่เพียงผู้เดียวไม่รอดหรอกและวันนี้สิ่งที่เห็นคืออะไรคะเขาบอกเขาหมดใจต่อหนู
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่อยากให้หนูอะหมดใจต่อเขาให้ไวกว่าด้วยซ้ำเพราะเขาทรยศหนูครั้งแล้วครั้งเล่า และที่สุดแล้วหนูก็ให้คนทรยศเลือกก่อนเสมอ ตกลงจะเลือกอะไร เราเดินหน้าต่อไปโอเคงั้นเราเดินหน้าต่อไปกันเถอะเอา ทำไมคนทรยศถึงมีสิทธิ์เลือกอะทำไมเราเป็นคนซื่อสัตย์แล้วหนูไม่เลือกใช่ปะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผิดไหมพี่ไม่ได้รู้สึกว่าหนูผิดอะไรเพียงแต่แค่ถ้าจะผิดอย่างเดียวคือหนูให้อภัยง่ายไป
ค่ะ
และหนูให้อภัยแต่เขาจนปิดโอกาสตัวเราที่จะมีความสุข
ค่ะ
นะคะพี่เลยพูดคำนี้อยู่เรื่อยๆนะแล้วพี่ขอพูดอีกครั้งหนึ่งคนไม่ใช่กระเบื้องอย่าให้เขาเลือกเพราะเราอดทน
อื
โอ้โห
ม
วันนี้
ค่ะ
15 ปี16 ปีแล้วค่ะน้องขา
โลโก้ต้องขึ้นแล้วนะคะพอพี่ก้าวพี่อ้อยพูด
ค่ะเอาจริง ให้กระเบื้องเข้าโฆษณาเลยก็ได้นะคะเดี๋ยวพี่จะได้บอกว่า tie-in แต่พี่คิดอย่างนี้จริงๆน้องคะถามว่าข้อดีของหนูคืออะไรคะอ๋อหนูสามารถทนต่อความนอกใจของเขาได้เรื่อยๆแล้วทำไมเขาต้องลุกขึ้นมาแล้วไล่หนูไป
ค่ะ
ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ายังพอเป็นสติให้น้องได้
ค่ะ
พี่อยากให้น้องทำเพื่อตัวเองบ้าง อย่าใช้ความอดทนกับคนเห็นแก่ตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า
ค่ะ
นะจิ๊บนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอ่ะค่ะ
คนต่อ
ฟัง
ใคร
ถาม
ไปค่
ต่อดีจิ๊บ
ใครต่อดีคะ
ะ
พี่เผือกก็ได้ค่ะ
เออ โดนพี่อ้อยไปชุดหนึ่งน้ำเสียงเรายังเหมือนเดิมนะ <laughs> ยังไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเนาะอ่ะพูดกันตรงๆ
ตายแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
15 ครั้ง
อืม
ทำไมถึงยังให้อภัยคนคนหนึ่งอยู่ถึง15 ครั้งพี่ถามหน่อย
เพราะว่าเขาดีกับหนูตลอดเลยค่ะ
ตอนไหนคะ
โอเค
เวลา
โอเค ดีกับหนูตลอด โอเค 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 ย้อนไปที่ประโยคแรกที่พี่หัวถึงกับหัวเราะออกมาตอนที่จิ๊บเล่าถึงแฟน
อืม
เขาเป็นคนที่ดีทุกอย่างเลยค่ะ ดีกับหนูทุกอย่างเลย เสียอย่างเดียวเจ้าชู้
อืม
แล้วหลังจากนั้นคือเจ้าชู้15 เคสมาเป็นพรวน
อืม
การเวลาคนเราคบกันหนูตั้งโจทย์ใหม่นะลูก ผัวเดียวเมียเดียวการซื่อสัตย์ต่อกันและกันคือพื้นฐานทั้งหมดเลยลูก
อืม อืม
ของการคบกันนะจิ๊บคือไม่ใช่ว่าพี่ชอบปลูกต้นไม้ พี่ทำอาหารให้หนู พี่เก็บที่นอน พี่อาบน้ำทุกวัน พี่ตัดเล็บให้ แล้วพี่จะสามารถไปมีผู้หญิงคนไหนก็ได้15 คนตลอด15 ปี มันไม่ใช่อ่ะเนาะพี่ไม่อยากจะใช้บรรทัดฐานของพี่ไปตัดสินว่าจิ๊บไม่ควรมองแบบนี้แต่ว่าการมองแบบนี้มันทำให้จิ๊บทนทุกข์ทรมานอยู่กับคนคนหนึ่งที่มันไม่เคยซื่อสัตย์ต่อเราเลย15 ปี โดยที่คิดว่ามันเป็นคนดีอ่ะจิ๊บ
ค่ะ
ยังไม่เปลี่ยนว่ะน้ำเสียง
อืม
<chuckles> หนู
คือ
ที่บอกว่าจะให้หนูร้องไห้ออกมาเลยใช่ไหมคะพี่เผือก
พี่ถามงี้ว่าพวกพี่ยังพอมีโอกาสที่จะทำให้จิ๊บไม่ได้รู้สึกแบบที่โทรเข้ามาไหมที่ถามว่าหนูเป็นคนผิดจริงๆเหรอคะแล้วหนูรู้สึกผิดกับการที่เขาไปมีชู้ครั้งที่16อะลูก คือจิ๊บเอ๋ยแล้วไอ้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15คนที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
จิ๊บคือสาเหตุเหรอ
ไม่
แล้วจงไปคิดนะว่าทำไมวะ15 ปีที่ผ่านมาฉันถึงไม่ได้มีความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเขาวะ แฟนคนแรกไม่ใช่แฟนที่ดีที่สุดเนาะ คำว่าแฟนคนแรกไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับคำว่าความรัก ที่แท้จริงหรือคู่ชีวิตหรืออะไร และการที่มีแฟนคนเดียว เคยมีแฟนมาคนเดียวบางครั้งเนาะ มันอยู่คนเดียวดีกว่าไม่มีใครยังดีกว่าจิ๊บ อย่าไปคิดว่าฉันมีแฟนคนนี้คนแรกฉันต้องรักษาทุกอย่างมันไว้ บางครั้งไม่มี ชีวิตเราอาจจะดีกว่าเยอะเลยนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบของพี่เรามั้งว่ามันใช่ความผิดของจิ๊บไหม
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ต่อให้พี่จิ๊บถามว่าครึ่งชั่วโมงโวย1 ชั่วโมงโวยคือถ้าเขาทำตัวแบบเนี้ยเขาสายแค่3 นาทีจิ๊บก็มีสิทธิ์โวยฮะ เข้าใจปะ
อืม
ถ้าคนคนนึงถ้าพี่มีชู้สมมุติอะถ้าพี่มีชู้เมียพี่จับได้เนี่ยแล้วเขาให้โอกาสพี่เนี่ยครั้งเดียวพอไม่ต้อง15หรอกหลังจากนั้นบอกกลับบ้านทุ่มหนึ่งพี่ต้องถึงตั้งแต่
ค่ะ
6:30อะ
<chuckles> มันต้องทำดีชดเชย
มันต้องชดเชย
อืม
ไอ้ความไว้ใจที่มันเสียไปชีวิตนี้ไม่มีทางแล้วที่มันจะกลับมาได้เพราะฉะนั้นเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชดเชยกับความไว้ใจที่มันแตกร้าวไปแล้ว
อืม
อืม
นี่คือปกติมนุษย์ที่เขาควรทำฮะ
ค่ะ
เนาะ พี่ก็ทำได้แค่
ค่ะ
ค่ะ
นี้แหละจิ๊บ <laughs> เนาะ
ขอบคุณ
<coughs> จ้ะไปเติ้ล
ตอนเนี้ย เหมือนสมองส่วนเหตุผลของจิ๊บอะพี่ว่ามันไม่ฟังก์ชันมันกำลังผิดพลาดอยู่นะ ไม่รู้ว่ามันเพราะว่าหนูโดนมาอย่างนี้จนมันชินชาจนร่างกายมัน auto สร้างข้อมูลอะไรมันหลอกตัวเองหรืออะไรอยู่หรือเปล่าหรือว่าจิ๊บยังคิดไม่ได้จริงๆหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่วันนี้พวกพี่สามคนน่ะพยายามจะทำให้จิ๊บแบบ ปึ้งขึ้นมาให้ได้นะว่าตอนนี้สิ่งที่จิ๊บคิดอยู่มันผิด พี่ว่ามันผิดอะ อย่างอันแรกที่จิ๊บถามตัวเองว่าจิ๊บทำผิดกับเขาหรือเปล่าอ่ะ พี่ก็จะบอกว่าจิ๊บไม่ได้ทำผิดอะไรเลยและถึงแม้ว่าจิ๊บจะระแวงเขา มันก็สมเหตุสมผลมากที่จิ๊บจะทำแบบนั้นพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนพี่โดนหมาตัวหนึ่งกัดมา16ครั้งอ่ะ พี่จะไปอยู่ข้างๆมันโดยที่แบบพี่จะสบายใจกับมันหรอว่ามันจะไม่กัดพี่มัน
สบายใจมาก
อืม
เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วว่ามึงกัดกูมา16ทีอ่ะพี่ก็ต้องอยู่แบบโอ๊ยเมื่อไหร่มันจะมากัดกูอีกซึ่งจิ๊บก็เป็นแบบนั้นเพราะว่าจิ๊บเจอสิ่งเหล่านั้นมาเรื่อยๆตลอด16ปีมันหนักหนามากสำหรับผู้หญิงคนนึงนะซึ่ง
อืม อืม
จิ๊บไม่ผิดที่รู้สึกแบบนั้นและทำแบบนั้นแล้วตอนนี้พี่รู้สึกว่าเขากำลังปั่นหัว
ค่ะ
ใช้ความไม่รู้ของจิ๊บอะในการจะโยนทุกอย่างมาให้จิ๊บเป็นคนผิดเพราะเขาเป็นคนเห็นแก่ตัว เขาเป็นคนไม่ดี เขาเป็นคนรักที่เลวอะจิ๊บ
ค่ะ ค่ะ
คือจิ๊บไม่มีค่าอยู่แล้วในสายตาเขาตอนนี้พี่รู้สึกนะ
อืม
ถ้าจิ๊บเป็นแบบนี้อีกจิ๊บจะยิ่งไม่มีค่าจะยิ่ง สุดๆไปเลยอะเพราะว่าจิ๊บยอมให้เขามาขนาดนี้แล้วอะ16ปีเอ้ย16ครั้งเนี่ย
อืม
15ปีสำหรับการที่เป็นคนรักของเขาอะ
ค่ะ
คือตอนนี้พี่อยากให้จิ๊บแบบ มองเห็นว่าสิ่งที่จิ๊บทำผิดอยู่เรื่องเดียวที่พี่จะมองออกตอนนี้นะคือจิ๊บอะให้อภัยคนผิด เลือกที่จะให้อภัยคนคนนี้ที่มันไม่รู้คุณค่าว่าแฟนน่ะคือจิ๊บได้ให้อภัยเขามาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะ
คุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ